สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องโชค น้องโชคงวดที่แล้วให้เจ็ดศูนย์พี่น้องงวดนี้น้องโชคบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้องแม่น้องดาตั้งกล้องแทบบ่ทันพี่น้อง เอาไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องโชคเพิ่นให้เลขตัวใดพี่น้องเพิ่นให้เลขสองตัวหางเดียวพี่น้อง ไปเลยค่ะวันนี้มาตามน้องโชคพี่น้องเอ้ยน้องโชคงวดที่แรกให้เจ็ดศูนย์เลขออกศูนย์หกบอกเข่าพี่น้องงวดนี้เอาคักเด้อโชคเด้อ เอา เอฟ ซี พี่โชคมีลาภในงวดนี้เลย เอฟ ซี เจ็บหนักเลย ตัวไปใช้มาเนี่ยบักลาไปใช้มาเนี่ยคือมีหอดแผลผาแผล ฮะ
เลย
บ่บักลาไปใช้มาบักลาไปวัดมาเตะ
ลิ้น
มันไปโรงเรียนติโชค ที่แม่วีกลับไป ฮะแม่วีกลับไป
กลับแล้ว
ยังนะเออเอออยู่ในเฮือน
แรง
เออไปตัวจะไปกรุงเทพนะแม่วีนะ ฮะ บ่ตัวจะไปอยู่นะกรุงเทพ อืมป้าโชคจะไปกรุงเทพพี่น้องป้าบ่ได้เห็นหน้าเลย เอฟ ซี สิคิดฮอดน้องโชคแล้วพี่น้องเอ้ย น้องโชคจะไปกรุงเทพแล้วไปกับแม่วีติลูก ไปหาแม่หลวงบ่ป้าน้องโชคพี่น้อง เอฟ ซี สิคิดฮอด น้องโชคแล้วน้องโชคเพิ่นสิไปกรุงเทพพี่น้องสิไปอยู่นำแม่เพิ่นแล้ว อืมงวดที่แล้วน้องโชคให้เลข เอฟ ซี ศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์แหละพี่น้อง งวดนี้ แก้มือใหม่ได้น้องโชคเอาคักๆได้งวดนี้เฮา เอาสามตัวตรงๆได้นะ ได้อยู่นะโอ้นั่นแหละเอาเอาสามตรงตรงให้ เอฟ ซี ไซโยหน่อยดู เอฟ ซี บ่ซื้อขนมมาฝากเขาเด้ เพิ่นตะกี้อายพี่น้องเพิ่นก็นั่งบิดไปบิดมา
ต้องเรียนน้ำมัน
น้องโชคบ่ได้ไปโรงเรียนติลูกน้องโชคงวดมื้อนี้ อืม
รถเด้อรถเด้อ
บ่ได้ไปเนาะน้องโชคบ่ได้ไปเด้อพี่น้อง น้องโชค เอ๊ะเอ๊ะ น้องโชคสิบอกเลข เอฟ ซี ตัวใดงวดนี่
งองเดือนคือเรื่องน้องยัง
หึ เอา อีหยังสี่สิบยังบ่ทันได้ถามเลยสี่สิบเลย เลขสิออกสี่สิบ ติโชค ยังบ่ทันได้ถามสี่สิบเลยพี่น้องน้องโชคโอ้ย น้องโชคบอกสี่ศูนย์พี่น้องบอกสี่สิบก็คือสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่เด้อหน้าจะเขียนให้ เดี๋ยวหน้ากิจะเขียนให้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เน้นเนาะน้องโชคบอก งวดนี้พี่น้องน้องโชคบอกแก้มือใหม่พี่น้องน้องโชคงวดนี้เฮาแก้มือใหม่พี่น้องน้องโชคเพิ่นให้ งวดที่แล้วให้เจ็ดศูนย์พี่น้อง งวดนี้น้องโชคมาให้สี่สิบพี่น้องแม่ได้ก็เลยกลับให้สี่ศูนย์นะคะสี่สิบคือสี่ศูนย์น้องโชคว่าพี่น้อง น้องโชคบอกโดยที่ไม่ต้องถามพี่น้องเอ้ยบอกเลขออกมาเลยตัวเดียวหางเดียวพี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเลยพี่น้องเด้อมากระจัดบ่มากระเบิงเป็นกำลังใจให้กัน น้องช่วงนี้ก็เลขก็มีเขามีรุดพี่น้องน้องโชคกับเพิ่นว่างวดนี้เอาแก้มือใหม่น้องโชคงวดนี้เอาเลขตัวนี้ไปเลยตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง สำหรับคนทุนน้อยแม่น้องดาแนะนำให้เลขซื้อเลขน้องโชคพี่น้องเอ้ย น้องโชคว่างวดนี้มีเฮบ่น้องโชค เอฟ ซี รวยบ้องวันนี้ รวยเออเออนี่คือครับเลยพี่น้องเลยบ้านแม่น้องดา เออคือครับเลยพี่น้องเด็กหน่อยนี่ แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แม่น้องดาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอเลยพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใด แม้กระทั่งน้องโชคก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดพี่น้องก็บ่รู้คือสิบ่จนกันดอกพี่น้องเอ้ยคือสิมีเงินคือสิรวยกันแหละแหละ ก็ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำน้องโชคนะคะน้องโชคให้สี่ศูนย์ตัวเดียวหางเดียว แข็งแข็งพี่น้อง ขอบคุณน้องโชคหลายๆเด้อที่ให้แนวทางพี่น้อง
ลินมา
บอกเลขโดยที่ไม่ต้องถามน้องโชคให้มาแล้วพี่น้อง
ลินมาแล้ว ไปไปเอาน้ำมันไปน้ำมัน
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณน้องโชคหลายๆที่ให้แนวทางของ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องโชค วันที่สิบหกพฤษภาคมขอให้เฮงป
ปล่อยมันปล่อยมันไปปล่อยมันัไป
งๆรวยยกช่องนะคะ
ปล่อยมันไปเด้อตาปล่อยมันไปเด้อ ไป เออก็อย่ามันไปไว้นั่นแหละ
โชคสิไปไสเนี่ยสิไปไสต่อเนี่ย
เออมา
อ๋อโชคสิไปเล่นต่อพี่น้อง บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวที่โชค อืมบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่อ๋อ น้องโชคเพิ่นแล้วนี่เพิ่นน้องโชคก็สิไปเกี่ยวข้าวได้พี่น้องเพิ่นว่าสิเอาลงทงพี่น้อง น้องโชคน้องโชค พอวีเกี่ยวข้าวไป
อยู่เฮือนน่ะชาวก็
เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวข้าวหน้าแซงเกี่ยวข้าวหน้าปังไปลูก
กับไผ
น้องโชคเพิ่นว่าเว้าคลิปแล้วน้องโชคเพิ่นสิลงทงพี่น้องลงไปเกี่ยวข้าวซอยแม่ใหญ่หรือตายายเด้อพี่น้องเด้อน้องโชคพี่น้องน้องโชคก็เป็นเด็กน้อยขยันพี่น้องจักไปซอยหรือไป จักไปซอยเกี่ยวข้าวหรือไปซอยหยากบุ
สาย
ไปซอยเด้อ ไปซอยเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเอาสรุปเลขของน้องโชคนะคะวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดแคปหน้าจอไว้พี่น้องน้องโชคให้สี่ศูนย์ตัวเดียวพี่น้องส่วนศูนย์สี่แม่น้องอดาเป็นคนเขียนกลับให้ เลขตัวเดียวห้างเดียว ที่เสียงดังแต่จากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นชุมชนพี่น้องแมวดากับบ่มีสิทธิ์สิได้ไปบอกเพิ่นว่าให้เงียบได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ้านแมวดาหมู่บ้านแมวดาคนหลายพี่น้องเฮาสิไปเว้ากันใน
ไม่เตะ
ที่อันนี้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเอากับทายทำธรรมศาสตร์เลยพี่น้องเสียงแซวเนี่ยก็จะว่าเด้อพี่น้อง เอาแต่ตัวเลขไปเลขเขาเป็นพ่อพี่น้องขอบคุณหลายๆน้องโชค ป้าพี่น้องมะม่วงมะม่วง มะม่วงสามฤดูพี่น้องมะม่วง ดกคักดกแน่พี่น้อง ป้าเจ้าพี่น้อง สุดยอดมะม่วงสามฤดูพี่น้อง ต้นต่ำๆเลยพี่น้องไอ้ต้นบ่ได้สูง มะม่วงสามฤดู นะพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะ หมากยันปลายพี่น้องตั้งแต่ต้นพี่หอดปลายเลย ดกคักดกแหน่เลยพี่น้อง ปีนี้มะม่วงดกดกพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดมะม่วงสุดยอดเลย ดกคักดกแหน่ ดกสู่ต้นพี่น้องเพิ่นว่าคนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่าดกคือนี่ ฝนสิดีพี่น้องเพิ่นว่าพี่น้องมึงเด้อบ่ มะม่วงสามฤดูสุดยอดมะม่วงพี่น้องพุ่น งาหนึ่งมีเท่าใดคะ พุ่นน่ะ ดกบักคักพี่น้องเอ้ย สะออนคัก พี่น้องบ้านแม่ดากับพากันปลูกผักแบบนี้พี่น้อง ปลูกผักปลูกหยังกินเองพี่น้องบางอย่างเพิ่นปลูกเองได้เพิ่นก็ปลูกแล้วพี่น้องเด้อนี่ บางอย่างเพิ่นปลูกเองได้เพิ่นก็ปลูกบ่ต้องไปซื้อไปหานะพี่น้อง เฉพาะบางอย่างพี่น้องบางอย่างก็ได้ซื้อคือกันพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง นี่เพิ่นก็ปลูกพี่น้องปลูกในบ้านพี่น้อง ปลูกกลางๆบ้านนี่บรรยากาศ ปลูก ปลูกมะเขือปลูกมะลำไยพี่น้องปลูกไป มันก็แห้งแล้งในจักหน่อยพี่น้องมันน่ะบ่วนบ่มีนะพี่น้อง น้ำมันก็บ่ค่อยพอนะพี่น้องนี่มันก็ปลูก หกหกในจักหน่อยพอเนาะพี่น้องผู้เฒ่าปลูกนะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ด มื้อใดเพิ่นแข็งแรงเพิ่นบ่เมื่อยเพิ่นก็หดพี่น้องมื้อใดเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็บ่หดนะพี่น้อง บรรยากาศปลูกเพิ่นก็ปลูกแบบนี้พี่น้อง ต้นมะเขือต้นมะลำไยจังซี่พี่น้อง ตะข่าตะไคร้พี่น้อง แม่น้องนาดากับน้องนิวกับน้องนาดากำลังเดินทางไปเก็บมะม่วงพี่น้อง
ตกน้ำ
ไปเก็บตอนนี้กำลังเดินทางไปเก็บมะม่วงพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่า อันลมมันแห้งไว้พี่น้องก็เลยจะพาเก็บมะม่วงกัน พอเด็กหน่อยพี่น้องทางนั้นเด็กหน่อยเขาเก็บคนละถุงละถุงหุ่นน้องป้าได้บักหลายๆหนึ่งพุ่นนะ แม่น้องนาดาจะไปท่านงัวท่านควายพวกพี่น้องไอ้ทั้งงัวทั้งควายทั้งคนพี่น้อง ว่าแต่ล่มมาเขาก็แล่นมาโลดเด็กหน่อยไปแห้งได้หลายพุ่นนะพุ่นนะผมเด้อผมเด้อเขาได้เป็นคนทุละถุงละถุง
เข้ามา
เออ
เข้ามาเข้ามา
เขาเน่าเขามาไวผมได้พี่น้องป้าได้หลายบ่ลูก ป้ามาแบ่งน้ำแน่ป้า มาบ่ทันเด็กหน่อยพี่น้อง ใส่ ป้าคุณดูบรรยากาศพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นน้อง